สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนลำเพลินครับ เฮ้ย เกิดหยังขึ้นพี่น้อง นี่ครับ สดๆ หน้างานนะครับ วัดสะดูราชศรัทธาธรรมนะครับผม ตำบลกบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี นี่ โอ้ มาแล้วครับ ว่าหั้นเกิดหยังขึ้น เข้าบ่ได้ครับ
กราบสวัสดีคณะกรรมการวัด
เบียดแล้ว
ท่านทายก อุบาสก อุบาสิกา ท่านไวยาวัจก
ครับพี่น้อง นี่ จารย์บาสนะครับ
จิตเลื่อมใสมีใจทุกท่าน
สวัสดีครับ
ขอความขายอันเป็นที่รัก
จารย์บาส จารย์บาส นี่ครับ มานะครับผม ว่าหั้นกะเบียดนิดหน่อยนะครับผม ได้บ่พี่น้อง ลุ้นกัน มาได้พอดีครับผมพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ โอ้ย หนาว อากาศหนาวแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม ยังบ่รู้คือกันครับผม นี่ครับพี่น้อง มาแล้วนี่ ก็จะมาพบกันอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ ผู้สนับสนุนของเฮานะครับผม กะทิอร่อยดีนะครับผม ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ฤดูกาลนี้นะครับผม ก็มาออกบูธนะพี่น้อง มาออกบูธแจกของรางวัลนะครับ ลุ้นโชคนะครับผม โอ้ย หนาว เนี่ย สวัสดีครับ นี่ทีมบ้านฮักมาแล้วครับผม โอ้โห หนาว อากาศเย็น โอ้ มาถึงนี่กี่โมงครับพ่อ
3 โมง
อ๋อ
ผู้ใหญ่อยู่
พอดี นี่ครับพี่น้อง โอ้ ผู้ใหญ่กะถ่ายคลิปอยู่นะครับผม ผู้ใหญ่กะมาแล้ว ยอดครับ สุดยอด ครับพี่น้อง อากาศหนาวครับมื้อนี้ อากาศเย็นดีครับ ลมว้อยๆ เลยครับพี่น้อง กลางคืนนี่ผมบอกเลย ผู้ใดบ่มีผ้าห่มมานี่ คือสิ เอ้ย หนาวคักครับ นี่ครับผมนี่ มาพ่อ พี่วัน ครับพี่วัน JO1 นะครับผมนี่จนกันไล่สดอยู่ครับตอนนี้
สวัสดีพี่
A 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 ครับผม
JO
JO1 ครับผม
โจโอวันคือกัน
แอนมาแต่ใส่ครับเนี่ย
สมุทรสาครครับ
เอ้ยสุดยอดครับสุดยอด ใจสู้ใจรัก นี่นะครับ ก็ นี่ครับเสียบี้นะครับกับหลวงปู่ดูครับดังครับวัตถุมงคลเซียนเล่นหากันโอเคครับผมพี่อันบางพระเดี๋ยวผมจะ ไปศึกษาข้อมูลนะครับ ผมกับมักอยู่เด้ สะสมบูชาพระ อย่าติ่งมันอย่าสถา มาจากไหนครับนี่แม่อยู่แถวนี้บ่
อยู่แต่ที่จริงบ้านอยู่คุณละอยู่กุสุมคุณละ
โอ้ โอ้
แถวกับบิน
ครับผมเอา
แล้วก็ไกลจากบ้านแพงเท่าใดดอก
โอ้
ตลาดเดียวกันอยู่เนาะ
ครับ แล้วโอ้หนาวหนาวหนาวบ่อยู่นี่
หนาวเมื่อคืนหนาว
อืม
ก็แม่หนูรู้แล้วแม่ไปนั่งเก้าอี้รอก่อน
เออนั่งถ่ากันแม่
เออ
นั่งใจเย็นๆหรือ
พอเวลาเพิ่นเอารถออกแล้วจะเอา
หรือสิปูสาดทานั่งเรียนอยุดน้ำมูนี่ก็ได้นี่
เพิ่นไปนั่งเก้าอี้
นั่งเก้าอี้ดีกว่า
ไม่ต้องไปไกลเท่าใดเด้อเพราะว่าเขาเต็มเพราะว่าพวก
แมนแมน
อยู่ไกลๆจังนี้ตรงกลางๆนะแม่
อยู่เลาะๆนี่แม่
กลางๆเล็กน้อยอันนี้ว่าเดี๋ยวร้านมาย่านบ่เห็นเขาสอบได้เขาสอบข้างหน้าลูกสาวนั่น
เออธรรมดา มาเบิ่งหมอลำก็อยู่บักนาหันเลยแหล้ว บักอยู่ใกล้ลำโพงบักดังตำใจคักๆอยู่แล้วเนาะ
แต่ที่นี่ว่า
เนี่ยเดี๋ยว
ลำโพงมันอันนั้นโพด เพราะว่าอันนี้อันเป็นแฟนคลับของมานะอยู่
อ๋อ
มานะ
นี่แฟนคลับของน้องมานะครับผม
เออเป็น FC
มาให้กำลังใจ อากาศเย็นอากาศเย็นดี
อากาศมันเย็นเด้พอวันที่28
ครับ
คนมันหลายเด้อกระบี่มันหลายค่ะ
แม่นบ่ เมื่อคืนเพิ่นไอ้ มีดนตรีมาเล่นบ่
เพื่อนนี่บ่มีหยังบ่ได้ออกมา
โอ้
แต่ว่ามื้อนั้นเสียงอีสานมาเนาะ
อืม
มาในเนี่ยในเครือนี่
โอ้คนมาเบิ่งหลาย
อันนี้ทางสิหลายคัก
อืมนี่ละ
เพราะว่าไอ้กระบินน่ะกับเพิ่นก็มาอยู่แต่เพิ่นไปเขตแถวบ้านโคกมันบ่แต่ว่าใครเขามานี่เท่าใด
อ๋อครับ อืม
เขาได้มานี่แหละ
โอ้เบิ่งลมพี่น้องเลย
แคบโคตรนี่แหละ
นี่แล้ว
แม่จะไปนั่งไหนนั่งเก้าอี้ก่อนไหม
นั่งเก้าอี้ก่อนก็ได้แม่
นะไปนั่ง
เศร้าเมื่อย
ก่อนไปเดี๋ยวก็เอาเสื่อ
ครับ เนี่ยครับพี่น้องแม่เพิ่นกลับมาถ่า จองหม่องปูสาดแล้วเด้อนี่เพิ่นมาแล้ว นะครับ ถ้าจองหม่องปูสาด พี่แบบสวัสดีครับพี่หนุ่มอุบล คนเมืองกุด สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยครับเด้อ สวัสดี สวัสดีทุกท่านทุกคน สวัสดีพี่ซัมซุง J8 นะครับ นี่ครับพี่น้อง ทัดเฮาได้ขึ้นแล้วนะครับ ทัดได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อย อีกจักหน้อยก็สิ ทัดขึ้นแล้ว อีกจักหน้อยก็สิเป็นจอ LED นะครับ แล้วก็เป็นบักหัวไอ้กันดั้มนะ บักหัวกันดั้ม บักหนวดกันดั้มเห็นไหมพี่น้อง อีกจักหน้อยกะบ่น่าเกิน 2 ทุ่มนะครับ ความมันความสะเดิดด้านหน้าเวทีกะน่าจะเริ่มขยับแสงสีเสียงนะครับผม น่าจะเลิกดึกอยู่ละมั้งมื้อนี้ครับพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงอีหล่า แล้วก็ทีมงานศิลปินสาวน้อยกลับมาให้กำลังแรงใจนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปีนี้นะครับ งานสุดท้ายของปีนี้ที่มาเล่นใกล้กรุงเทพฯที่สุดนะครับผม ก็รอปีหน้าฟ้าใหม่นะครับผม 2568 นะครับผม กะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิได้อวยหัวขึ้นมาให้ความสนุกความสนาน มอบกำลังแรงใจให้พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนลำเพลินอีกรอบหนึ่งนะครับผม น่าจะปีหน้าฟ้าใหม่พุ้นละเนาะพี่น้อง เอ้า นี่ละพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศภายในรอบสังกะสีนะครับผม ตอนนี้ให้พี่น้องเบิ่งความคืบหน้าความเคลื่อนไหวนะครับผม กำลังขึ้นฉากขึ้นอันนี้นะครับผม เอา ผู้ใดที่มีจิตศรัทธานะครับ ก็มานะครับ ร่วมทำบุญนะครับผม ที่วัดได้นะครับ แล้วก็มาเบิ่งหมอลำนะครับ บัตรหน้างาน 160 บาทนะครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่ ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับ